ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงการ ทำแก้วจากกระป๋องเหลือใช้ อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับเราก็จะ มาเน้นหนักที่ วิธีการพับขอบ กระป๋องตัวในนะครับออกมาด้านนอก ตัวนี้ก็เพื่อความสวยงามนะครับและ การพับยังไงไม่ให้มันฉีกขาดนะครับก่อนที่เราจะใส่ ขอบปากกระป๋องไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เหมือนงานที่สำเร็จแล้ว การพับขอบออกมาด้านนอกก็เป็นการ ป้องกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปหาปูนพลาสเตอร์ได้อีก ชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นแก้วที่เราได้ทำการหล่อปูนพลาสเตอร์มาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีช่องว่าง ระหว่างกระป๋อง2ใบนะครับใบใหญ่ข้างนอกกับใบเล็ก ข้างในนั้นก็จะมีช่องว่างที่ น้ำสามารถซึมเข้าไปได้นะครับในเมื่อเราตอนที่เราล้าง สำหรับท่านที่ เพิ่งกำลังมาชมนะครับวิธีการทำ แก้วจากกระป๋อง ยังไม่เคยเห็นคลิปก่อนหน้านะครับก็จะ ขอพูดถึง วัสดุในการทำแก้วสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้กระป๋อง ขนาด 490 แล้วก็ขนาด 330 หรือว่า 325 มิลลิลิตรก็ได้นะครับเราก็จะใช้อย่างละ1กระป๋องแล้วก็จะทำการ ตัด นะครับปากของกระป๋องออกสำหรับ ทำช่องใส่ กระป๋องเล็กนะครับ ก่อนที่เราจะใส่กระป๋องใบเล็กเข้าไปข้างในของใบใหญ่นั้นเราจะใช้ปูน พลาสเตอร์นะครับ ในการหล่อเพื่อ เป็นการปิดช่องว่างนะครับของกระป๋องทั้ง2ขนาด แล้วก็สามารถทำให้แก้วนั้นเก็บความเย็นได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการตัดปากของกระป๋องใบเล็กนะครับตัวนี้เรา จะทำการตัดแล้วก็จะพับขอบ ต่อไปก็ทำการเปิดฝากระป๋องนะครับ ถ้าใครมีที่เปิด ฝากระป๋องก็ใช้ที่เปิดนะครับใครไม่มีก็สามารถใช้ มีดคัตเตอร์นะครับในการ เปิดฝากระป๋องได้ สำหรับกระป๋องด้านในนะครับผมก็จะทำการ ตัดเผื่อไว้ประมาณ เกือบ3 มิลนะครับเพื่อที่จะ เอาไว้เป็นรอยพับออกมาข้างนอก สำหรับขั้นตอนการพับนะผมจะใช้ ท่อ PVC นะครับหรือว่า วัสดุทรงกลมนะครับในการค่อยๆรีดพับ ออกมาอย่างช้าๆนะครับจากด้านในนะครับถ้าเราทำ จุดนี้แรงหรือว่า เร็วเกินไปนะครับก็จะอาจจะทำให้ กระป๋องเกิดการฉีกขาดหรือว่า รอยขอบกระป๋องจากด้านในนั้นจะเป็นรอยพับ จะเป็นรอยยับยุยี่ไม่สวยงาม เมื่อเรารีดกระป๋องบานออกเรื่อยๆนะครับก็จะ สังเกตเห็นว่าขอบด้านในเริ่มจะมีรอยหยักๆนะครับรอยพับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับก็จะทำให้ชิ้นงานของเรา จะไม่สวยนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหานะครับโดยใช้ หาแก้วครับ หาแก้วสแตนเลส นะครับ ใส่เข้าไปเพื่อจะดันขอบด้านในให้ ไม่ให้เกิดรอยย่นนะครับหรือว่ารอยพับ รอยยับของกระป๋องได้นะครับแล้วก็ใช้ ปลายของท่อ PVC ค่อยๆกดรีดนะครับ ตรงขอบที่เราจะพับด้านนอก ขั้นตอนนี้ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับค่อยๆทำนะครับก็จะได้ งานออกมาที่สวยงามนะครับขอบไม่ยับนะครับแล้วก็เป็น ปากขอบแก้วที่เรียบร้อยสวยงามดี ต่อจากนี้นะครับเราก็จะมาใส่ขอบด้านนอก ของแก้วนะครับเป็นการตกแต่ง ให้สวยงามนะครับสำหรับขอบตัวนี้เราก็จะใช้ก้นกระป๋อง ของอีกใบหนึ่งนะครับทำการขัด สีของกระป๋องออกนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดขอบ นะครับด้านล่างของกระป๋องนั้นให้ทะลุนะครับ เหมือนในภาพ แล้วก็ทำการสวมเข้ากับ ปากกระป๋องที่เราจะใช้ทำแก้ว ได้เลย เมื่อทำการสวมจนสนิทนะครับกับ ปากขอบด้านบนแล้วนะครับเราก็จะพับขอบ ของกระป๋องนั้นเข้าด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับการพับก็จะใช้ ท่อ PVC อันเดิมนะครับค่อยๆกดลงไป เพื่อความสวยงามแล้วก็เรียบเนียนนะครับ ก็ใช้แก้วสแตนเลสนะครับช่วยในการพับได้ นะครับโดยใช้ยัดเข้าไปในแก้วแล้วก็ กดหรือว่า ทุบนะครับเคาะเข้าไปเพื่อให้ รอยพับของเรานั้นแนบสนิทกับชิ้นงานมากที่สุด เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ได้ ผลงานออกมาค่อนข้าง น่าพอใจนะครับดีเลยทีเดียวนะครับผลงานก็ค่อนข้างที่จะ เรียบเนียนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ แก้ว ที่ประดิษฐ์จากกระป๋องเหลือใช้นะครับเอาไว้ใส่เครื่องดื่มเย็นๆได้ นะครับ สำหรับท่านที่อยากใส่ขอบของกระป๋องทั้ง ด้านล่างแล้วก็ด้านบนก็สามารถใส่ด้านล่างได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็ทำขอบเหมือน ด้านบนนะครับใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะสวยไป อีกแบบหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ความชอบของ แต่ละท่าน นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตาม รับชม หวังว่าก็คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆท่าน นะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ